ลูกเพิ่นบ่ฮ้องนะ
เก็บเลี้ยงที่ใดนี่วันนี้น่ะเก็บชื่อ
ฮ้องฮ้องบ่เป็นนะเพลง
แน่
เก็บมาเลี้ยง
มีแต่ว่าแม่เก็บมาเลี้ยง
แม่เลยเนาะ
แม่คนเบ่ง
แม่นมันมีแต่ให้กินขี้กินขี้
<laughs>
กินเหยียบคอด้วย
สิเว้าเนาะ
แล้วก็พ่อชาวเขา
เราก็ ไปทางเราก็เล่นน้ำอยู่มื้อนั้นก็เราไปถามกันอยู่พุ
แม่
เงินเจ้าไปบ้านนอก
เพิ่นนั่นแหละมีแต่หนีแล้วตลอด
ยังเล่นปุ๊บนะ
อ่ะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วเนาะ โดยพบพ้อกับสาวเหมยบ้านป่ากับพี่แท้ได้ลงมาหาทางน้องมะนาวเพิ่นเนาะ ก็อ่าเป็นละตอนบ่ายตอนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนาะได้ลงมาหาทางน้องเพิ่น ย้านว่าน้องเพิ่นทันได้กินข้าวกินน้ำเราก็เลยลงมาหาทางน้องเพิ่นกับสิน้ำสิในมาฝากแม่เพิ่นแหน่อะจั่งใดก็สิได้ขึ้นไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นเป็นจั่งใดนอนหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะ ปะเนาะสบายดีเด้อเนาะ เอฟ ซี สาวเหมยเบิดทุกๆคนเนาะที่อ่าฮักแพง ตอนนี้สาวเหมยเองก็ได้เข้ามาทางเรือนน้องมะนาวเพิ่นเนาะ มาเยี่ยมมายามทางอ่าเพิ่น ตอนนี้ก็ฮอดเรือนฮอดชานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะจั่งใดก็สิได้เข้าไปหาทางอ่าสาวมะนาวเพิ่นเลยเนาะ โดยอ่ะสบายดี
ว่าไปเนาะเป็นได้น้องเต้าเนาะ
อ่ะน้ำแม่
อ่าแม่น้องลูกก็บ่ได้มาแต่โดนเนาะ
มาเบิ่งทางในบ่
อยู่ในใหม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อุ้ยห้องสั่นแล้วบัด
อา
ให้
เอ้า
ทางแม่เพิ่นก็พี่น้องเอ้ยสบายดี
น้ำหยัง
อ่า
เด้อแม่เด้
ชา
สบายดี
อ
มังนม
ท่านน้องเต้า
โดย
จำไม่ได้บ่
จะ
รอบสองได้นี่
ลืมชื่อเลย
พี่
งานสั่นเลย
พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อเนาะโดย
เสียวเพิ่น
เลยอย่าว่าลืมแล้วจักเฮ็ดเฮ็ดสิได้มื้อนี้น่ะ
แม่น
หากระตื่นนอนบ่หรือว่าแนวใด
คือนอนอ่านชื่อน่ะ
อ๋ออ่านหนังสืออีก
อ้าว
ยังจำได้อยู่บ่ยังจื่อบ่หนังสือกะ
ชื่อ
อ๋อกินข้าวแล้ว
ยัง
หั่นน่ะเฮ็ดแต่เสื้อได้เนาะโดยที่แม่น้องนิวก็ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเฟอมามาฝากมื้อนี้
นี่สวย
ยังทันได้กินบ่
เนี่ย
เออน้ำ
ข้าวเที่ยง
ความ
ขอเนี่ยเก่งไหมเด้อ
เลยซะเนาะแกงหน่อไม้บ่
หากินเด้อ
เลยเลย
กระตุกไว้ไหน
กับแม่น้องเปียวเพิ่นพี่น้อง
แม่นเนาะ
โอ้ยอะไรกับทางนี้กับ
โดย
สาวเมยบ้านป่าเนาะโดย
โดยสบาย
อันหลายคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยที่มีโอกาสได้ก็มาพ้อเนาะแต่เพิ่นก็สิเลี้ยงบ่
แม่น
กินข้าวเที่ยง
ฮ้อนฮ้อนเนาะอยู่ในนี่
จำพุงหน้าโตแล้ว
เออ ไปบ่ได้บัดนี้เนาะ
สบายดีเด้
ไปบ่ได้ก็บ่เป็นหยังมาหาอยู่เนาะ
อ ทางแม่น้องปิวแม่น้องนิ้วพี่น้องสาวเมยเพิ่น
โดยสบายดีเด้ อเนาะ
โดยสบายด
สบายดี เด้อ
ี
สบายดีน้องมะนาวโดย
แม่น
กินข้าวเที่ยงเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
อ่าเป็น
แสดงว่าซื้อกับข้าวมาให้ผู้ดีเด้อซะเนาะโอ้เฮียเด้อ
อุ๊ยเหี้ย <chuckles>
ท่านได้กินข้าวเที่ยง
เนาะ
ซีมองเด้อบ่ฮู้ว่าสิ
ค่ะ
ถูกใจอยู่บ่ได้เนาะ น้องแม่น้องนิวก็ปรุงบ่ฮู้รสชาติว่าเพิ่นใดพี่น้องเอ้ย
สวยหนึ่งแรงไหม
กินบ่เบิดกินบ่เบิดก็แบ่งแม่กินนำ
อืม
แบ่งไว้ให้แม่กินนำเด้อกินผู้เดียวเบิดเด้บ่เกี่ยวเด้
น้อง
เป็นกินดิ
บ่แบ่งเดะ
เลย
เพิ่นสิมักว่าเลยเนาะ
ส
แมวกินได้ผือนี่นะ
แบบเวลาบ่แบ่งกันกิน
ฮะ
แมวกินผือได้
แมวก็กิน เอ้าบ่ไว้ให้แม่บ่ซะ
เพิ่นว่าเมียเพิ่นคือกันเพิ่นเว้าหั้นอืม
แมวก็กิน
ใกล้กลัว
อ้าสิเว้าแนวนั้นจักหน่อยเราสวยมาหั่นเพิ่นได้เด้เพิ่นสิไปเอาได้หั้นเนาะเอาแม่แนวนั้นแล้ว
อ้าว
เจ้าหาเกียรติเพิ่งผม
บ่จัก
เอาอีกได้ยังบ่เบิดอยู่บ่
นั่งได้
บ้ามาหอบหลายกะส่วนเด้อ
ถูหัวหน่อยหัวนัวอยู่
เขียวขนัวอีกแล้ว
อืม
โดยไปไปมื้อหน้าเนาะมื้อสีค่ำๆมื้อหน้าซะ
ทำเพื่อไป
มา
แม่น
เพื่อ
ได้อยู่ได้
ฮะ
มาเนาะ
ได้อยู่ขี่รถเดียว
ได้บ่อ้าเผื่อเจ้ากินข้าวแล้ว เผื่อเจ้ากินข้าวแล้วค่ำแล้วเนาะ
เผื่อเจ้ากิน แม่น
เลยมามื้อนี้คือสดใสผิวพรรณกันอบพี่น้องเอ้ย
เติบเนาะ
พ่อจะขึ้นย่างให้ปวกเนาะ
โดย
ฮ้อนอ้าวมื้อนี้
เป็นอะไรถึงบ
มาเด้อเอฟซีทุกคนกินเพอเด้อ
เฮ็ดปว่ดออกดิ อ่านเนาะ
โดยอ่าเพิ่นก็ฮ้องนะพี่น้องเอ้ยแซ่บอยู่บ่
มีคนกินคือ
แซ่บอยู่บ่สาว
เปิดไม่ท้อง
เพื่อนสาวเอ้ยแซ่บอยู่กวบกวบ
เปิดบ่มา
ฮ้อนเนาะเรือนก็ฮ้อนพี่น้อง
ลมหัวลมบ่เป็นฮอดพุ่นอึบ
มามันหนาวเลย
ฮ้อง ก็เราบ่
น้องมะนาวก็เรา
โดยโดยอยากกินข้าวซะเนาะ
เออกระหิวพูดส่งส่งก็
เอ้า
โอ้ยได้เด้
กินเบิดบ่
อ้วนได้กินไม่ได้ไปอ้วนได้
เนาะ แต่นี่ก็ยังแบ่งไว้หั่นให้อิ่มก่อน
เบิดก่อน
อืม
สบายหาบ่ว่านี่คือเห็นกินเพิ่น
ใจแท้เนาะ
เออเนาะกินเพิ่นกินข้าวพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเนาะเลย
ไม่จะเงิน
อืม
ถามว่าธนาคาร
อา
นี่กับไปจะได้ไทยกับ
บัดนี้ได้สิน้ำเรื่อยซะเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นเงินได้ดิ
เพิ่นมีเงินหลายให้ลิ้นนำอยู่บ่นี่ย้านว่ามีเงินหลายบ่ให้หมู่
เอาเก่าแล้วว่าเนาะหมู่แห่งอย่ามาเด่นแหน่
โดย
แซ่บบ่
พอดีบ่รสชาติเป็นจั่งใด
แซ่บบ่
อืม
มื้อหน้าเอาเกาเหลาเกาเหลาเพิ่นว่ามื้อนี้เอาเฟอไปก่อนโดย
ได้กับเรา
โดย นี่เป็นเฟอมื้อนี้เนาะบ่ได้ซื้อเกาเหลามาให้เพิ่นแม่น้องนิวก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมักกินแบบใดโดนๆมาหาเพิ่นเทื่อหนึ่ง
อืม
เออเพิ่นยังจำได้
เออเพิ่นเป็นเขียนได้อยู่ติ
อ่านตำรา
บ่
จำได้อยู่เนาะ
หรือมีสติ๊กท่าสติ๊กเพื่อนแหละ
เบิดบ่ตะกี้นะ
อืมเฮีย
นี่ก็
โอ้ย
เหียใจเฮียเนี่ยบ่อยู่ซื่อ
แต่ว่านั้นว่าแล่นไปแล้วมันจัก
เนาะ
ใส่ถุงเสื้อ
บ่อยู่ซื่อมีแต่แล่นบ่
แต่ว่าแล่นมื้อนั้นไปจัก
ใจเฉื่อนะ
ยันว่าใส่เสื้อแล่นไปมื้อนั้นน่ะ
เลย
มาเยี่ยมเพิ่นก่อนน่ะเนาะว่าเพิ่นน่ะ
แม่นอีหลีบ่เพิ่นว่าซานน่ะโลดอีหยังอะเฮ็ดโลดเพิ่นเบิ่งตามเบิ่งเบิ่งกันเพิ่นเดินจ้อยเนาะเฮ็ดได้ห่ะ
เห็นน้ำจ้องที่เบิ่งแล้ว
เลย
แม่แจ้งฮักได้เนาะบ่โดดเด้อบัดนี้
ไป ไผสิสร้างเฮ็ดเนาะแข่งฮักแล้วบ่แฮงแล้วเลยมาหาเจ้าแล้วบัดนี้
โดดลงไปถึกเสาอันห้องน้ำเต็กแหล้ว
โดย
เสาห้องน้ำเพิ่นยังอยู่ในหั้น
มีอยู่ผักนี่นะ
อ่ามี
แต่มีมาให้เด้อ
ปลูกบ่
เด้อ
ข้อยบ่มีข้อยน่ะ
โดย บ่มีมีแต่ว่าไปซื้อเฟอเอา
กินกินเพอแล้วก็อันเหงามันก็ไว้ปักใส่ดินลงหันก็ติดแหละติดง่ายอยู่ดอกอ่ะ
โดย อืมเอาอย่างพี่น้องกินข้าวเที่ยงเนาะ
เดี๋ยวอื่นน้ำลายนั่นเลยนี่คือน้ำลาย
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงจ้ะ
มาชอบดิ
ชอบมากินอยู่นี่แหละมื้อนี้
เนาะ
สิไปแล้วบ่ายแล้ว
น้ำลายน้ำน้องเต้า
เอาเยอะดิเพิ่นนั่งกินข้าวเป็นตาแซ่บเนาะ
ขายเพิ่น
จักมันหยังหิโมหิมาอีก จักเบิดเนาะ
นั่งกินซะเนาะยังบ่ลืมยังบ่ลืม
เพิ่นเว้าอิหยัง
สุดจ้ะ
อันนี้น่าจังบ่อยากมาหาเรื่อยนะมีแต่เว้าแนวเก่าเอ้ย
บอกอีกแล้ว
ทุกหมู่สิมาหาเรื่อยแล้วบัดนี้
มาสามรอบก็ว่าสามรอบได้กว่าได้ยินเลยนะ
จังหวะตั้งโทรศัพท์ลง
ยอดอดีต
อย่าแกล้ง
ตกกะ
ให้แม่
ข้อยได้
อีก
น้องนิ้วยอม
นี่นะอย่าแกล้งข้อยได้หน่อยโทรศัพท์ข้อยบ่ได้อีกระวังนะเจ้าเพิ่นสิได้กินเกาเหลาหลายแด้เพิ่นเว้า
อิ่มบ่
อิ่มแล้วบ่บัดนี้
กินเลยค่ะตอนนั้นยังนายทุ่มดิ
ให้แม่กินบัดนี้เนาะ ให้แม่กินนำเนาะ
อืม
โอ้ย
อืม ผ้า ผ้าปิดปากยังบ่ออก ลืมเมื่อกี้นี้
เย็ดแม่นะ
ไปเอายาบ่กินนี่นะ
ฮะ
เอายาบ่ไปไทย
ไปยาอีกบ่
เอาเงิน
เฮ็ดงานหยังอะนะ
งานเป็นแพทย์หมูลูกคนออก
เจ้าหั้นใดได้เงินได้
ปากเนาะ
ฮะได้เท่าไหร่
เดือนละสองแสนบาท
ป๊าน้องจะพ่อแล้วจะว่าถ้าฝากธนาคารไว้หั้นแหล้วเนาะนั่งนั่งดีๆเด้อป้าลุงเพิ่นนั่งเบิ่งเราอยู่ได้นี่เฮ็ดงามๆแล้วว่ะ หมู่เฮ็ดแหน่
ไม่ค่อยนะ
เนาะหมู่ตะหมู่ตะเมาะ
โอ้ย
อ่าน
เห็นดิ
แล้วก็มารอบนี้น้องคือบ่ค่อยสดใสปานใดเนาะ
ตกใจ
โดยแม่นอากาศ
แม่น
ไข่เลย
ร้อน
ไข่
ไข้บ่อ๋อโดยโดยจังพ่อนะ
แม่น กับ
ยังดีแต่มี
ไปเป็นบ่
สังกะสี
พัดลม
เพิ่นคืออัน
นี่
พี่น้องเอ้ย
ผูกไว้อีก ไปบ่ไปยังน่ะ
โหลดเรือนวะ
ซื้อขนม
อ้าอย่าไปโดดเด้อชูงช่ำน่ะข่อยขึ้นมาข่อยยังย้านยันตกเลย
ขนมจนสั่นได้กินนี่
เจ้าก็ยังไปเดือนได้แข่งฮักได้บัดนี้
ลมดิ
โดย
เนาะ
ขนมก็มีแต่
ต้องเอาเบอร์
หาให้หมู่มาหา
เรียวไว้
ไม่ใช่แล้วเมื่อนะ
เรียวไว้
ฮะ
เมื่อจะไป
เอ้าตกจะแล่นหนีเลยเฮ้ย
เช้าผู้แล้วบ่ ถ้าเช้า
ย้านเอาไปย้านบ่
เนาะ
บ่อยู่เนาะ
นั่นแล้วเนาะไปโดดเอาพาไปโดด
ญาติเพิ่นกำลังอ้ายเขียวอยู่ไปเลยบ่แห้งแล้วบ่
แล่นไปเฮ็ดได้ซะกันก็บ่กล้ารับผิดชอบแล้ว
เบกน่ะตัวว่าก็น่าจะสบายเนาะไปเดี๋ยวอยู่ตรง
โดยแม่เรียนได้พี่น้องเอ้ยคันเพิ่นเอ้ยเนาะ
เบกตัวเนาะไปแล้วเนาะ
โดย
เช้าไว้แล้วกล้าอีกเดือนห้าเดือนหกนี่
โดย แม่นได้ก็ได้เจ้าอีกแล้วนี่ไปโลกาอีก
เดือนหกนี่ก็ลำหน้านี่ก็นี่ว่าไปลูกกล้า
ไปโลกให้อีกเด้อเด้อ
ปีกายเอ้ยปีที่แล้วเพิ่นบ่ไปดกให้
โดย
ว่ารับจ้างที่เราเรามาอยู่ชื่อเพิ่นเนาะ
ลูกให้พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นก็เพิ่นบ่ได้อั่นอากาศบ่ได้เป็นตอนนั้นโดย
เนาะ
แต่ก็จำได้เบิดเนาะความดัง
จำได้เบิ ด
อืม
ไปไสก็ฮู้เบิดนะ
ไผมาก็จำได้เบิดนะผู้เคยเนาะ
แม่น
จำได้อยู่คนจำได้
โรคภัย
ตรูไผ
มีโทรทัศน์มีทีวี
โดย
แม่น
มีเรื่อง
แม่
อยู่นี่บ่โทรทัศน์นี้มีเรื่องอีกอ้าไผซื้อมาให้ มาบัดนี้ต่างเก่าพี่น้องเอ้ย
อืมใจดีเพิ่น ใจจะดีเพิ่น
ใจดีซื้อให้
อืม
โดยอันนี้ยังใจดีก็ซื้อเขาทอกเขาทัดให้อยู่เนาะปานนั้นยังอยากโหลดเพื่อนโหลดซ่า
เดี๋ยวก็จะทับ
ไป
ไม่ชอบยังไปเอาอยู่
โทรศัพท์นะ
โทรศัพท์อีก
อืมไว้ทำ
อ่า โทรศัพท์อีกละ
โดย
แหละ
อยากให้
กินยาอะไรก็นอนพักบ่ให้
นี่
ย้านเอาให้ย้าน
ไปบ่ให้แล่นโดดเลือดทานได้อย่างแข็งแข็งเด้บ่แห้งแล้ว
โดย
บอกกันสิ
พักแล้ว อยู่ในหนัง
นั่งจุบเจือ เออ
โดดเฮือนแข้งหักแล้ว
อืม
ย่างก็ย่างบ่ได้แล้วบัดนี้
บ่โดดแล้วบัดนี้ว่า เพิ่นก็น่ะชื่อชื่อไปชื่อโทรศัพท์ไปเพิ่นให้กินกินยาแล้วก็นอนพักผ่อน
แซ่บบ่น้ำบัก
จักหน่อยไปเบิ่งหมอลำเรื่องบุญเดือนสามได้เนาะ โดย
บุญเดือนสามได้จังหน่อยเนาะ
นี่หกเจ็ดมื้อเนาะ
แม่น
ไปเนาะ
เพิ่นสิได้ตอนแหน่หมู่ไปบุญเดือนสามเสียหน้าร้านไป
ไป
หา
เออ
อย่าไปไสเด้อซะเด้อมีแต่อะไรก็นอน
จ้างมา คือบุญที่จ้างมา
แม่น
แม่นเพิ่นสิจ้างมาบุญเดือนสามหมอลำเรื่องเฮาก็ไปเสียหน้าร้านเนาะ
เป็นร้องเพลงเนาะ
แม่นร้องเพลงอีกร้องเป็นบ่
เป็น
เพลงหยังจ้ะสิฮ้อง
เจ้าก็มี
สุดดิ
บ่เพลงเพลงแบบเพลงภาษา
เลยนะที่ แดนเซอร์ทั้งหมดเลย
เพลง
บ้านเฮานี่หั้นนะ
ได้เบิด
เพลงลาวเรานี่
เพลงหยังเพลงลาวเพลงหยังสาวนา
ไอ้มาหอข้างแล้ว
ลองเบิ่งดูว่าแต่ฉันบ่พาไปห้องนะ
ไม่เสียมันน่านะ
แม่น
อือๆลองเบิ่งเพลง
เพลงหยังก็ร้อง
ได้แซ่บก่อนสิดอก
ร้องโลด อ๋ออยากร้อง
แล้วก็ต้องพาห้องนี่ก่อนแล้วก็มื้อแล้วกันก็สิมาไปคันว่าคัน
แม่น
เพิ่นขาดแดนโศกแดนเซอร์หรือว่าขาดนักร้องเนาะ
เป็นเนาะ โดยเพิ่นชวนไปห้องเพลงอันอยู่นี่เพิ่นว่า
แม่น
อืม
คันว่าเป็นแล้วห้องมันก็บางทีเออเสียงโอเคสิหั้นนะ
เออแม่นร้องมึงดูหั่น ผ่านบ่เนาะให้เอฟซี
แล้วก็ กันก็สิพาไป
คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งว่า
โดย
ร้องอย่างดีหรือใดอ่ะ
สัตว์ จักท่อน
จักตอนจักใด
เป็นจั่งใดสาวแหลมน่ะ
ก่อนแล้ว
เซ็งๆก่อนบ่
อืม
บ่บ่บ่
เฮ้ยนายบ่เป็นเด้เฮ็ดเว้า
เป็นยัง
อายเลย
โอ้ยสิอายหยังดี
อายจ้ามีแต่คนกันหมดน่ะ
แม่น
เนาะ
บางทีแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเสียงม่วนเสียงหยังเพิ่นก็เอาไปเป็นนักร้องเลย
ติดต่อ ทางไกลก็มีเนาะบ่แม่นอยู่บ้านเฮาก็
โดย ไปฮ้องเพลงตามงานตามหยังเด้เฮาก็เงินเดือนเฮาก็มากัน
ค่ะ
พาไปติ
ไม่ใช่เราเขียวแล้วเนาะ
ติดต่อให้ติ
แม่กันก็สิไปซักผ้าใส่ดอกแก้วดอกหยังเด้เว้าเนาะได้เงินเดือน
เห็นเงินแบ่งกันบ่วะ
เฮาก็แบ่งกันใช้แล้วไปนำกันนะ
ค่ะนายน่ะ
อันนี้
ว่าสาวโคยผู้งามสาวโคเนาะ
แม่น โดย
เราเจ้าเป็นโกบ่
พี่
อ้าว
ภาษาคืองามพวกแต่บันทีกะ
จังได้บางทีนี่งามเลยผู้ใดก็เลยดีดอกงามผู้เดียวเอาผู้ขาวขาวเลย
เลย ตอนตอนเรียนนั่นจะได้จะเพิ่นฮ้องเพลงหยังบ่ตอนนั้นเนาะตอนนั้นเราเรียนนำกันนั่นเด้
<chuckles>
อืม
อิหยังก็
อั่น ข้อยยังจื่อเลยสาวอิน ตอนนั้นกินไข่บ่ล้างมือ ลายดังจากตา <chuckles>
ตอนนี้เรียนพร้อมกันพี่น้อง
เป็นแขกก็เป็นหัวที่นู่นหัว
แม่น
บ่แขกก็เป็น
บ่อีกแล้ว
อืมแต่ก็บอกแขกเลย
เว้าแขก
เขกว่า
กัน
แม่น เว้าแขก <chuckles>
ว่าเขกกับผัวแล้ว
เมื่อว่ามันยังเป็นนะเนาะเพิ่นก็ต้องเอาแต่ตอนนี้
เออ
อ่ามือยาเขานะ
แม่น เออ
ลูกหมอมือยา
ใหญ่
สรุปเพิ่นบ่ฮ้องนะ
มันเก็บเรียกที่ไหนวันนี้นะเก็บชื่อ
ฮ้องฮ้องบ่เป็นนะเพลงนี่
แหน่ <chuckles>
แล้วแม่เก่งมา
มีแต่
ได้
เรียน
ว่าแม่เก็บมาเลี้ยง <chuckles>
ก็แม่นเลยเนาะ
แม่คนเป็นบ่แม่น
มันมีแต่หากินขี้กินขี้
<chuckles>
กินเหยียบคอด้วย
สิเว้าเนาะ
เราก็
แล้วก็พ่อทางเขา
ไปทางเราก็เล่นน้ำอยู่มื้อนั้นก็เราไปถามกันอยู่พุ
แม่นเพิ่นนั่นแหละมีแต่หนีลาวตลอด
เงินเจ้าไปวันนอก ยังเล่นปุ๊บเราอยู่เราก็นำหายังว่าเนาะ
ไปเยี่ยมยา
เขาบ่แม่นลูกเพิ่นสิ
ไปหายา
แม่น เจ้าแหล้วเพิ่นจังนำไป
ย่างเล่นเขาก็ย่างไป ทางกี่ประชาวันหน่อยดีโรหน้าของ
ไปนี่อ้าย
บ่ย้านบ่
ดีทุกหมอ
ผีประชาญาติเนาะ
ไปทุกที่
ไปหาแลลี่ติไปลี้
บ่ไปเด้อบัดนี้เด้อ
บัดนี้พุ่นไปดินนำกันอยู่นาพุ่นสิตำหุ่งกินดอก
ทำว่าแซ่บ
คันอยากไปดีกะ
มึงเริ่มมือ
อ่าจักมื้อแล้วถ้าเช้าพุ่นแหละมารับเอาดอก
มึงมาตำ
ไอ้ในล่างที่
อ้าวความคิดเพิ่นว่าแต่ว่า
มาหุงมาตำบ่
อืมมะเขือ
แรงได้เนาะ
ตำเป็น
อืม
ปลาแดกปรุงอีก
เป็นปรุง
เรียบร้อย มีเบิด
เดี๋ยวเขากินอยู่หน้านั่นนะ
โดย
อ่ะ
ปูดองไหม
ไปหอมก็มีเนาะแกงบอลเนาะ
เลยชื่อเบิด
จืดสมองก็มี
โอ้ หงายไปเลยเป็นน้องนิวพี่น้องเลย
จำได้ดี แต่ชื่อเบิด
เจ็ดดูจางจืดเนาะ
แม่
เรียนมาหาแม่น้องนิวอีกแล้วยอดอดีตมาให้แม่นิวอีกแล้ว
เขาไปเอาน้ำข่อยว่าไปแล้วไม่ใจข่อยเลย
มามาบ่ได้เดือกชื่อติบ่
แม่ก็
เฮ็ดงูติบ่
เลยบอกว่าบอกอัดข่อยเลย
ไปบ่เป็นได้ไหม
เลย
เขาบอกว่าเราลูกเรา
แล้วที่ฮอลูกแล้ว
อืม
อ่าโดย
เอาว่ากันให้เอาหลานเราเอาหลานเรา
เอาน่ะตัว
อืมนี่นั่นนะ
อืม
มาโอเค
โดย
จังหวัดนครแค่บ่รู้จักเบิด
โดย
เพราะว่าเนาะเพิ่นไปเนาะ
ไปงานทุเรียน
แล้วแม่ก็นำหาอยู่
เด้อ
หาหาพวกนะ
มันนี่ว่า
หาเลยเนาะย้านไปเนาะผู้บ่าวนี่นะ
ผู้บ่าวแล้วว่ามาหาเพิ่นหรือไปหาผู้บ่าว
เอามาหา
ว่าหากันนะ
หาว่า
เอ๊ะพ่อว่า
แม่เป็นห่วง
ก็
ไปได้บัดนี้บ่ไปหาผู้บ่าวได้เห็นผู้บ่าวได้มาหาหาผู้บ่าวแนวเด้อบ่นี่เด้
ได้ไปนำอะ แม่ให้ตามเนาะ
อย่ามันยิงไปซ้ายบน
เลย
ต้องก้าวมาหา
น้ำมันหนาวมันจะได้บัวไว้ค่ะบไดอุ่นเนี่ย
เอ้า
คือบ่กอดแม่จังซี่จะอุ่นถ้ากอดแม่ก็อุ่นเด้
แบบมอนให้
มันเป็นที่ได้เนาะแม่นะ
ลูกก็ชื่อยา
ฮะ
ลูกก็
อ้าวตัวตั้งชื่อให้มื้อนั้นเด้
น้ำผีนะ
ตัวตั้งให้มื้อนั้นเด้แม่น
ไปเยอะถือแก้มโพ่บ่
มื้อไหนกว่า บอกไปเลยตัวเองตั้งชื่อให้มื้อนั้นมื้อไปหามื้อนั้นน่ะน่ะ
มึงเก่งไหมสุดเลย
แกงหน่อไม้บ่แม่แกงหน่อไม้
ไปกินเด้อ
มาทาได้จังบ่เมื่อยอยากแกงหน่อไม้ได้จังมานี่
กินแบบต้มอึ่งเลยเนาะ
เอ้า อยากยัง
อยากแล้ว
ยังบ่พ้น
บ่มี
มันมีบ่เนาะ
จะตกก็อยากตึง
บ่ตกมันก็
เอาอยากก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้อยากเพิ่นกี่บาทเพราะเพิ่นต้มเพิ่น
แม่นความเพิ่นเว้าได้พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวต้มไม่ไว้อึ่งเหมือนจะตื่นเช้าเนี่ย
จักว่าแม่นความเพิ่น
เขาอยากกินเทวดาเพิ่นเนาะ
เพิ่นเบิ่งบ่เดี๋ยวนี้
เบิ่งแล้ว
เอ้า
มันยากเลย
จัดเด้อเอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ เบิ่งก็เดือน
บัวคันดาวบ่เว้าบัวพี่น้องเอ้ย
ไอ้ ของมัน เกี่ยวกับว่าชุดเครื่องหวย
ยังน่ะ
ไปชุด
เอากี่ชมนะไปเมื่อนั้นพูดกับปูบ่
อืม อืม
ได้บ่
ไล่จิกอยู่หัวใจหอดมันช่วยหากบใช้มือนี่ตายไป
เอ
กบหาใช้มือคนที่ตาย
อย่านเพิ่นย่านกบ โดย
กินก็ไม่ยานค่ะวะ
กินบ่เรากินบ่
เราย่านกบไปแล้วมันเป็นจับมาพุดมันอยู่หูปูเลย
โดย
จกขึ้นมาแล้วกบ หูอะไรไปนี่มันแย่ไว้ไม่แย่แย่มือ
จ้าพี่น้องเอ้ย
นะมันคือพี่น้องเนาะ
ผักกะเหลาเด้งามใช่ไหมจะไปขายตลาดอยู่อ่ะ
งามได้เด็กๆอะ
ฮะเนาะ
งามบ่
กำลังงามกระหล่ำนี่นะ
งาม
จะหาทางอยากไปได้อันนี้นะ
เป็นใจเราก็อยากไป
แผน
เจ้าในมาบ้านเลย
เอาในยัง
มีเหล่าหน้าค่ะ
เอาในผักกะเรามาบ้าน
มีแล้ว
อืม
บ่แม่นนั่งบ่แม่นแนว
หว่านผักกะเดา
แซ่บได้กินแล้วกินเนาะ อ่าว่าเขียนเด้อ
ได้เขียน
ก็แซ่บ
นั่งดีๆแน่
นี่แล้ว
เจือนั่งเจือ
ผูกแขนกับไผเนาะ
งามไปได้อีกแล้ว
ผูกแขนกับไผบัด
เดี๋ยวก็ว่าไว้แล้ว
ใช่เลย
อยากไปโดดเทือนโดดชานเป็นหยัง
ไปให้
โอ้ยไปหาดินตั้งบันไดมันเยอะบอกว่าโดดเด้อมันเด้อ
เจ้าบ่ย้านไปขาหักบ่
ชานก็บ่แม่นนำพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นโดดเนาะ
เอ้ยเพื่อนจะงามใช่
งามบ่เอาไปกับเพิ่นติ
อยู่ทางหน้าแต่อ้วนบ่
ไปกับเพิ่นบ่
ไปได้เห็นอยู่จ้ะ
ไปมื้อใด
ก็ไปโลกาอ่ะนะ
อื
แม่เด่นหน้าแน่
ม ยามหน้าพู้นเนาะ
ได้ไปหาหน้าแม่
เอ้ย เลยนี่
จักบ่ได้เฮ็ด แม่น้องเปียวโลกาจะจักบ่
กี่ตรงนี้เขาเตะไปทางเขาเริ่มเนี่ย
โอ้ย
เปื่อน เวลาเขาเปื่อนเขาจะใส่อยากกันไหม อวยทางเขาเราเตะกัน
เตะใส่ได้บ่
เลย
คือว่าจะมีซื้อใหม่ใช่บ่
จะนาว
ซื้อนาวซื้อบ่
นาวโฆษณา
นาวโคนาวโฆษณา
โฆษณา
โฆษณา
โอ้โหโห
โฆษณ
โคเอ่อ
โห
า
โฆษณา อันนี้ว่าแม่นางนิวเพิ่นคิดว่าเจ้าใหม่เพิ่นคิดบ่ออก
บ่ได้เพิ่นบอกเมื่อ
เนาะ
ชื่อนี่แล้ว
บ่แม่น
และเราก็บอกชื่อเก่า
บ่
อืมชื่อเก่าแต่ว่ามี
คือว่า ไปหาเพิ่นมื้อมื้อนั้นน่ะเด้เพิ่นว่าใหม่อีกแล้วเพิ่นน่ะ
กุลขึ้นไปอีก
เอออะไร
หึ
ไม่ใช่กางเกง
ไม่แท้
กางเกง นะ
งามแท้
คำบ่
ของพระเจ้าแม่นบ่
งามแหละ
ไผเอาให้นะ
คำบ่
ตั้งกันด้วยนะ
อ้า
อ๋อ
หมั่นบ่หาผู้เคนน่ะ สิไปฮ้องเพลงได้จ้ะ
หมอนด้วยกันไม่เหมือน กันเป็นยิ่งหมอนไม่เชื่อครับ
นี่ก็มีอยู่น่ะหลายเติบอยู่
บ่ล่ะ
เงินบ่
เอาไว้บอกว่าฝากเอาเงินได้มาได้ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ให้
แต่บ่เอาบ่
เออเพิ่นบ่เอาบ่
เอา
เอ้า
เจ้าพวกบ่เอา
คือว่าหลายแท้คือว่าฝากธนาคารไว้หลาย
โทรแต่ ไม่ใช่เงิน
อ๋อ ถุงกระแตบก็งาม
ไม่ได้
เพิ่นบ่
ไทยซื้อคือคุณหลักไว้ได้
บ่ได้สิไปไทยนี่นะ
วงจรเนาะ
เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่เอาเพิ่นเพิ่นไปใช้บ่ได้
เพิ่นบ่เอา
เอา
<laughs>
เว้า
เอา
เอามาให้ไม่ไว้ให้ท่า
หยอกเราพี่น้อง
ข้อยซื้อน้ำกิน
มาแล้วก็สิซื้อก็ให้เด้
คือก็ว่าบื้น
นะ
แม่
<laughs>
ยกสองได้รถ
ส่งให้แหน่เอาเงิน
คนแบบนี้มีเงินนะคนแบบนี้
มีเงินตรงไหนก็
เออ
คนไม่ได้บ่มีเงิน
เออ ข้อยบ่ได้บ่มีเงิน
คนแบบมีเงิน
เอ้า
เพิ่นยังมีเด้อเพิ่นว่าฝากธนาคาร
สี่คน สิมีเงินหลายกว่ากันระหว่างสี่
เขาไปให้
บ่มีอยู่หากไผคนสิมีหลายกว่ากันนะ
สองคนสามมีได้
โอ้ไผบ่มีบัตร
ครอบครัวจ้อยให้เป็นหยัง
นั่นนั่น
เป็นพยาธิพยาธิแหล้ว
นั่นนะ
เป็นลายย่างอืมจ้อยนะพยาธิแล้ว
จ้อยเนาะ เราติดยาเสพติดเจ้าจ้อยรับ
จัก
เขาคือเขาจะญาติอยู่ผีข้าง
หยังแหละ เออเป็น เนี่ยเราก็อันไปปิดมาอยู่หั่นแหละเราก็ได้กินหือกินอยู่คือโตนี่แหละ
อืมแล้วเช้าเด้อเผาเรา
บ่ไว้คือกันแหละโตก็คือกัน
สวยเนาะสวยแล้ว
หาจ้าได้
บ่ได้พี่น้องเอ้ย
อ
อืม
เว้าฮอดอันผู้ใดแม่ของแม่น้องเต้ยแหละ
า แสดงว่าเราได้สมัย
ตอนหายเขาก็ไปแอบเจ้าอยู่เนาะนางดินอยู่
อืมแม่นแม่น
แต่สิบคืนหลังพู้นเนาะ
การชายโตก็เช้าไว้ได้อันตกไปออกไปหาเฮ็ดกัน
พวก ฐานดินหาพูดขายเด้อ เขาสิชื่อฐานดิน
อืม
แล้วบ่จักเลย
ฐานดิน ตามตามไปผสมกับทีม
อ่าครีมหน้าขาว
อืม
หน้าลอกเลย <laughs> กัดบ่เป็นหน้าขาวเป็นหน้าลอกเลย
มันกัดหน้ามันคันได้น่ะ หนาคันได้น่ะ
เลย
นั่นแหละเกาจนหน้าลอก
เคยบอกเนาะค่ะ
ไปจบแล้วมื้อนี้แม่น้องเปียวมาหาน้องก็บ่ได้มีหยังฝากให้พี่น้องเลย
มื้อหน้าสิส่งใจเด้อ
แต่สิเอาให้น้องเพิ่นไปซื้อ
ส่งเสื้อมาให้อีก
เพิ่นสิได้โป้
อยู่ซื้อกินเนาะ
บาด
ตลาดข่อยก็
แม่น้องเปียวเอาเงินให้แล้วมาให้แม่น้องนิวเอาไว้ให้สิไปซื้อมาให้
อืมนี่ว่า
เอา โดนๆมาหา
ใจร้ายเด้อได้ซื้อยากินเฮาได้แม่เอง
เอ้า เปลี่ยนใหม่แล้วบัดนี้
แต่ว่าใจ
เงินเงินเฮา
ขอบใจเราได้บ่
ขอบใจแล้ว
เงินเรา
ใจไหม
ใจเด้ออยู่ดีมีแฮงก็เจ็บบ่ได้ก็ไผมีได้กัน
โดย
แม่ได้บุญนำกันเพิ่นพี่น้อง
อ๋อ <chuckles>
มีคือกัน
จ้า เนาะ
เนาะแม่
เศร้า เจ้ากันเนาะ
ให้เต้าไวๆเด้อบัดนี้เด้อ
อะไรก็ชื่อนมอะไรที่
เอ้า <chuckles>
โอ้ยบ่ยากอยากกินปิโป้เบอร์เพิ่นนำนี่
กิน
เอามากินเด้อ
อืม
เออแล้วเพิ่นก็
บ่ คะแนนอย่าโหลดเพื่อนแล่นไปหาบ่เอาได้หน่อยแข่งบ่ที่ได้
แม่
อือฮึ
บ่ได้กินซ้ำปีโป้ก็
สิให้แม่เจ้าโทรหาไผก็โทรไผ
เกิด ไผก็บ่ได้ผัวเนาะ
แล้วไผสิเอาแค่บ่เอาแล้ว
เอาไว้เงินน่ะเอาไว้เด้อ
ไว้
เอาไว้ใส่
ให้แม่ไว้
กระเป๋าเออเดี๋ยวไว้กระ
บ่ได้สิมาลัก
<chuckles>
หลักก็ได้เดี๋ยวจับ
เจ้า
ก็ให้ได้ไง
กันกันเอา
เป็นสิ่งสั่งนี่
เป็นหมู่บ่
ใส่ได้บ่ใส่
ให้
เจ้าไป
เว้า
เป็นหมู่
เนาะบ่ไปได้บัดนี้
แล่นบ่ทันเหรอ
เพิ่นว่าสิฆ่ากันอีกเนาะ
แม่ค่ะ ทำได้
บัดชวนไปฮ้องเพลงเนี่ยไป
เนาะ
ไปเนี่ย
ไปบ่
เดี๋ยวชามก่อน
มีแต่ว่าฮ้องบ่เป็นไปสิอยากมาชวน
เดือนสามพู้นแหล้วจั่งสิไป
เอาตู้เอาท่าเปิดเนาะ
ลองมึงก่อนไปคันฮ้องสิไปจ้างมาเลยเดี๋ยว
เอาน้องเบิ่งเอา
ไม่คือแต่เงินมีอยู่มีจ่ายไม่ใช่เหรอ
แต่แสนหนึงอันนี้เฮาก็แบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ไปตู้
บ่เอาตู้น้อยก็ได้ลอง
มันบ่พอต้องเอาเงินว่าโฮมกัน
เฮาก็โฮมกันซะเนาะ
อืมเขาโฮมกัน
จักคนนี่ก็ จักคน
ดี
ห้าสี่ก็ห้าเจ้า
กันเลย
แม่นผู้ละแสนผู้ละเนาะ
เอาเงินมาแบบนี้นะ
เอาเป็นประกันภัย
ไป
บ่ไปดูสิ
ไทยก็เรือได้บ่
เอาไปผ่าไปแล้ว
ไปฝากไว้บ่ได้ก็
มันเรือได้ประกันภัย
ไม่ได้เนี่ยไม่นะ ข้าวเสียบกันไพ่ใหญ่นี้ยัน
เราบ่เอาอะไรซะ
เพิ่นจ้างอะไรใดตู้
จ้างมาได้หมอเรื่องกับเพิ่นจ้างมาต่างหาก
บุญนามนั่น
ถามอยู่เลยดิ
ถ้าเบิ่ง
แม่นถ้าเบิ่งแล้วก็ขึ้นไปห้องเอาน่ะ
อืม
ไปบ่
ไปเสียหน้าห้าน
ไป
ตูเป็นคนห้องรายการก็สิเป็นพ่อน้ำค้าง
ไว้เท่านั้น
เอาเลยตอนซ้อมไว้เลย
ใช่ว่าถูกนี้
มึง
เฮ็ดได้ซะ
บ่สิใส่เฮาก็ใส่ไว้กระโปรง
เนาะ
สาวสีพี่เนาะสีพี่เพลงนั่นดิ
เองก็ได้แม่น เฮาก็ตูก็เป็นห้องกันก็สิเป็นนำกันเนาะ
แต่ก็ลองน้องกัน
มาเลยตอนนี้มาสิให้เพิ่นจับกล้องเฮาก็
มามาแข่งเอา
ตูก็ห้องแล้วกันก็พรเด้
มามาจะหา
สอบเด้
เอาเอาไปไปไปเอาห้องห้อง
มาห้องกันที่ว่า
บ่แล้ว
กันห้องบ่เป็น
ให้ตู้นะ
แดนเซอร์ได้อยู
เอาห้องห้องห้องได้นี่น้ำหึงนี่ได้นี่
่ แดนเซอร์นั่นได้อยู่
อยากฟังได้ได้นี่ ลองดู
ฟ้อนน้ำข้างนั่นได้อยู่
ให้แม่น้องนิวไปเสิร์ช
โดย เจ้าก็เป็นคนห้อง
เลี้ยงขางเจ้านะ
เฮาก็
กันแน่นอนคนอันนี้เป็นเราเป็น
บ่แล้วเฮาก็ได้เงินเฮาก็แบ่งกัน
ลองเป็นด้วยเห็นตัวอะไรนี่
แม่ ไปโรงเรียนโรงเรียนตะกี้น่ะ
เออ
เป็นเรียนน่ะเป็นอยู่ อันนั้นนี่เนาะโรงเรียนโรงเรียนเป็นบ่อนเรียนของเฮาทุกคนได้
น้องเป็นบ่จื้อบ่
อืม
น้องแน่น่ะ
ต้องหาเรียนที่รุ่นบ่
แม่น
อ่า
เดี๋ยวรุ่นเนาะ
เดี๋ยวรุ่นโดย
แม่น
ยังบัดไป
ทุกคนมาโรงเรียน
อ่าต่อไปเลย
นะ <laughs>
อาบอาบ เออน้องพอได้หัวเลย บ่คลายเครียดสาวมะนาวก็ได้
ไม่ไหนนะ
อ่าสั่นแหละเนาะให้แม่เก็บจักหน่อยเหี้ย
แม่น ให้แม่ไว้เอาให้แม่ไว้
ฝากแม่ไว้อะไรเนาะ
เลย
อยากกินหยังก็บอกแม่ซื้อให้
บอกอยู่ให้แม่น้องนิวไว้ให้บัดมื้อหน้าสิซื้อเกาเหลามาให้
ยังไหว
ยังบ่ให้เนาะ แบ่งครึ่งกว่าฉันก็
เนี่ยว่าชื่อกับเราเองติ
เราไม่ยอมแม่นแล้ว
ฮะ
นี่คือเดือดร้ายให้ติดถุงมือบอกไปว่าปัวไปเนาะ
ไอ้จัก
บ่มีแหล้วจังขอนี่เนาะ พอได้ซื้ออันซื้อเฟอมาให้มื้อซี้แหละ
มีบ่ได้ชื่อเนาะให้มีได้ดอกก็บ่มี
โดย คันบ่มีหั้นบ่ได้กินแน่เฟอบ่ได้กินนำซื้อแหน่มาหากินนำจักคันบ่มี บ่มีเด้ว่ะ
เฮ็ดได้เนาะหมู่มาเล่นนำบ่
ม่วน
ถ้าม่วนน่ะอย่าเด่นหนีเด้อบัดนี้มา
มาดอกติ
เด้
สิมาดินน้ำดอกเนาะ มื้อนั้นได้ยินข่าวว่าแล่นหนีโอ้ยบ่ไปดอกไปมีแต่เพิ่นแล่นหนีว่าเพิ่น
ม่วงไงเวลาบ่มี
แม่นบ่อยากไปอีกแล้วหาแต่ได้ไป
คันจะไปแม่ไปเนาะ
มื้อนั้นซื้อมาให้กินดอกคันอยากนั่น
ให้ไปผู้เดียว
ม่วงไง
แม่นคะแนนอย่าไปไหน
อะไร
กินบ่ แตงแจ่วเด้อ
หมามังกรเด้อ
หมามังกรมีบ่ยาม
ได้กับหมาคุด
อีหลายแท้บาดนี้
หมาดำนี่
เลยอันนั้นแน่เอาใบแซนนะมา
ไปเนี่ย ชื่อเนี่ย
เออหยอกบ่หยอกเนาะ
เว้าหยอกซื่อๆ
โดย
อื
<coughs> มื้อหน้ามื้อเนาะได้ออกตลาดพุ่นแหละ
ม
เอาลูกเพชรบ่ถ่ายถ่ายหูมือนั่นน่ะ
เอาลุงหั้นแหละก็มีแต่ย่องมะนาวงาม
อืม
บ่ได้เห็นบ่ซะยังบ่มีโทรศัพท์เนาะ
เพิ่นยังบ่มีโทรศัพท์โดย
ยังบ่เห็น บ่ได้ค่ะมีได้เบิ่งเด้อ
จักหน่อยก็สิมีฮอดผู้บ่าวบ่ได้มาขอเบอร์มื้อนั้นน่ะแล้วบอกเพิ่นมีโทรศัพท์
ว่าแยกกัน
สาวทางเด้อ
มาแบ่งยุ่งนะเป็นยังเขาใหญ่กัน
อา
อะไรดี
มีอยากนอนแน่
น้องมาเดี๋ยวเนาะ
พี่น้องเอ้ย
นอนพักพี่น้อง
โดย
เกี่ยวกับเรื่องเลย
นายบ่เพิ่นมา
อ้าว
มันร้อน
เอาเบียร์ให้เบียร์
อากาศร้อนวะ
อยากกินเบียร์
อืม
ไว้บุญเดือนก่อนนะ
กิน
คะแนนบ่ไปสัญญา
เรียก
กินหยัง
หมูกระทะกับ
กิน คะแนนไปใส่ได้สัญญาทางแน่ได้ เด้อเมื่อบุญเดือนสามเลยสิมาเอาไปเบิ่งน้ำเรื่อง คะแนนบ่ได้บ่โหลดเฮือนได้
ไปไม่เจอผัวรู้เจ้า
ฮะ
เจอเจอเขาอ่ะ
แม่น ไปนอนนอนนอน
ไปไปไปพักผ่อนพักผ่อน
เดี๋ยวหมูมาหาที่เขาค่ะ
อ่านอน
นอน
พักผ่อนนะ
กินยานอนบัดนี้
มา ไม่ได้ปลาอะไรเนาะ
เนาะ
โดย
ดีเศร้า
เอาแหละจังได้แล้วนะ
ไปไปแล่นไปไปโดดเลื่อนโดดซ่า
ไอ้เนี่ยจะจะปลา
เนาะ
เลยว่า
ตัวปลา
บ่นอนนี่เนาะ
ไปน้อง
ตาซื่นเนาะบัดนี้เนาะ
การรบกวนน้องคน
ไปไป
เนาะ
สิได้มาเด้อบัดนี้เด้อเนาะ
เด้อกินยาลาย
เอาเราบ่
อ่าสบายดีเด้อเนาะทางแม่เพิ่น
สติ๊กพร้อมเอาอีกแล้วซื้อมาอันหนึ่งเดี๋ยวเบิดไว้แท้